ปลาดอลลี่นะคะ อันนี้ขายมาแล้วกี่ปีแล้วอะคะพี่
เพิ่งเริ่มครับ
หืม
เพิ่งเริ่มได้
อันนี้พูดจริงหรือเปล่าพี่เพิ่งเริ่ม
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆแต่ พี่เราสูตรตัวนี้ไปได้มาอย่างไงอะคะเนี่ย
ทำกินเองที่บ้านครับ
ทำกินเองที่บ้าน
กินเองแล้วไปให้เพื่อนกินอะไรกินเขาบอกอร่อย
บอกว่าอร่อยมาก
ใช่ก็เลยลองทำขาย
อ๋อก็เลยลองทำขายดูค่ะ ว้าวอันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ร้อยหนึ่งครับพิเศษ
หนึ่งร้อยบาทนี่คุณผู้ชมปลาดอลลี่ค่ะหกสิบนะคะแม่ค้าจ๋า น่าทานมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้หกสิบนะจ๊ะนี่นะคะค่ะ ว้าว เคยนับหม้อไหมคะพี่วันนึงกี่หม้อคะ
เป็น
เคยไหมพี่
ร้อยหนึ่ง
น่าจะ ร้อยห้าสิบขึ้นไปครับ
ร้อยห้าสิบหม้อขึ้นไปค่ะโอ้โหกล้ามขึ้นกันเลยค่ะคุณผู้ชม อืมน่ารับประทานมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดคลองถมอ่างทองค่ะคุณผู้ชมนะคะบรรยากาศแบบวันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะแต่ก็ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะคะก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตักจะพามาชมร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะขายดีมากๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดของอ่าตลาดอ่างทองเลยนะเป็นคลองถมนะคะไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะอบวุ้นเส้นค่ะเส้นเหนียวนุ่มค่ะ ราคาชุดละหกสิบบาทค่ะคุณผู้ชม ขายดีมากๆเลยนะคะ โอ้โหกุ้งมีกุ้งมีปลาค่ะตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ อืม ร้อนๆเลยค่ะคุณผู้ชม
สั่งได้จ้าแบบไหนสั่งได้นะคะ
เดี๋ยวเรามาคุยกับแม่ค้าแม่ค้าจ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เริ่มทำเริ่มเปิดร้านกี่โมงอะคะพี่
ก็ประมาณสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่งอยู่ดึกไหมอะคะ
หมายถึงปิดร้านเหรอ
ใช่
ก็ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มโอเคค่ะ ที่ร้านมีปลาแล้วก็มีกุ้งใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะปลาดอลลี่แล้วก็กุ้ง
ค่ะ จ้า ราคาเท่ากันหมดเลยเหรอคะราคามียังไงบ้าง
ปลาจะมีหกสิบค่ะปลาดอลลี่หกสิบกุ้งหกสิบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นรวมแปดสิบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพิเศษกุ้งตัวใหญ่ร้อยหนึ่ง
ค่ะอืม
อันนี้จะเป็นกุ้งราคาหกสิบบาท
ค่ะ นี่อันนี้หกสิบค่ะ อันนี้เป็นปลาค่ะ ปลาดอลลี่นะคะ
ก่อนได้จ้าสั่งได้นะคะ
อืมโอ้ แบบนี้เลยค่ะ เส้นที่ร้านจะเหนียวนุ่มใช่ไหมคะพี่ อานะคะคอนเซปต์คอนเซปต์หน้าร้านนะคะ ตามป้ายนะคะเหนียวนุ่มนะคะ
ปลาหกสิบกุ้งหกสิบอันนี้เป็นรวมแปดสิบ
อืมอันนี้เป็นกุ้งค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นที่ประจำไหมอะคะพี่
ที่ประจำครับ
อยู่ตรง ทางแยกเลยนะคุณผู้ชมตรงเนี้ย อันนู้นจะเป็นทางโดมนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามา ทำไวมากค่ะ
ขายยาก
อันนี้ขายมาแล้วกี่ปีแล้วอะคะพี่
เพิ่งเริ่มครับ
หือ
เพิ่งเริ่มได้
อันนี้พูดจริงหรือเปล่าพี่เพิ่งเริ่ม
เดือนกว่าๆสองเดือน
เดือนกว่าๆแต่ว่าคล่องเหมือนแบบเชฟเลยคุณผู้ชมเออ โอ้โฮเพิ่งขายได้เดือนกว่าๆแล้วตอนแรกทำอะไรอะคะพี่ไปเอาสูตรมาจากไหนอะคะตอนแรกเลย
ขายทะเลดองครับ
ขายทะเลดอง
อ๋อขายทะเลดองตรงนี้เคยเห็น อ๋อ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเลยหรอกก็ขายเพิ่ม
สลับสลับ
อีกร้านหนึ่งก็ขายอยู่ด้านบน
ค่ะอ๋ออยู่ด้านบนค่ะอ๋อโอเคค่ะ
ทะเลดอง
โอ้ทำไวมากค่ะ
เอาแบบไหนดีคะ
อันนี้ เพิ่งเปิดได้เดือนเดียวนะคุณผู้ชม
ปลา
ทำไวมากเลยค่ะ
สิบรวมแปด กุ้งหนึ่งปลาหนึ่ง
อืมเส้นเหนียวนุ่มเลยค่ะ อบไว้ค่ะ
ก่อนได้ค่ะ เอาแบบไหนดีคะ กุ้งหกสิบ
สองสี่หกหกเตาเลยนะคะ นอกจากที่นี่แล้วขายที่ไหนอะคะพี่กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ
เอ่อวันวันเสาร์ก็ขายอยู่คลองถมศรี วันอาทิตย์ตลาดแกงวันพุธคลองถมบางปะหัน
จ้า ค่ะ
แล้วก็วันจันทร์เปิดท่าเรือ
ค่ะ วันจันทร์เปิดท้ายท่าเรือ ไปประจำใช่ไหมคะ
พี่ก็ไปบ้างหยุดบ้างแต่ยังไม่มีที่ประจำเพิ่งเพราะว่าเพิ่งเริ่มขาย
<laughs> โอเค โอเคค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเราไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเหมือนไม่เห็นเลยอะ
ใช่ค่ะที่แล้วหยุดพอดี
<laughs> โอเคค่ะ
ก่อนได้ค่ะ
พี่แล้วสูตรตัวนี้ไปได้มายังไงอะคะเนี่ย
ทำกินเองที่บ้านครับ
ทำกินเองที่บ้าน โอ้โฮ คิดค้นสูตรแบบทำกินเองที่บ้านนะคุณผู้ชม แล้วก็มาลองทำขายเออขายดีขนาดนี้นะคะ
ทำทำกินเองไม่เคยทำขายเลย
ค่ะ
ทำกินเองแล้วไปให้เพื่อนกินอะไรกินเขาบอกอร่อย
บอกว่าอร่อยมาก
ใช่ก็เลยลองทำขาย
อ๋อ ก็เลยลองทำขายดูค่ะ ปังเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วทำคล่องด้วยนะคะ <laughs> บอกว่าเดือนเดียวนี่ ตั๊กยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะคุณผู้ชม อืม นี่ค่ะ
ก่อนได้จ้า
แล้วก่อนจ้ะลูกค้า มีปลา มีกุ้งจ้า
อันนี้จะเป็นพิเศษกุ้งค่ะสองร้อย แล้วก็มีปลาหกสิบอันนี้เป็นรวมค่ะแปดสิบบาท ต้องยืนข้างๆมันร้อนมาก
<chuckles> ว้าว อันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ร้อยหนึ่งครับพิเศษ
หนึ่งร้อยบาทนี่คุณผู้ชมนะคะ ใครชอบแบบจุ้งเยอะๆนะคะ จัดไปเลยค่ะหนึ่งร้อยบาท
ดูก่อนได้จ้า อันนั้นเป็นปลา
แต่กุ้งตัวใหญ่กว่ากล่องหกสิบ
อันนี้เป็นรวมแปดสิบ
ค่ะ
ร้อยหนึ่ง
อ๋อ ไซส์กุ้งก็คือจะตัวใหญ่กว่าเลย โอ้โห
เป็นปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่ค่ะ หกสิบนะคะแม่ค้าจ๋า
สิบบาท
ว้าว น่าทานมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้หกสิบนะจ๊ะ นี่นะคะ แบบทานคนเดียวกรุบกรุบค่ะ อืม นี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ว้าว น้ำแห้งก็คือจะได้เลยใช่ไหมคะพี่ ค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นสาม
กุ้งอบวุ้นเส้นสามมา
เอา คะกุ้งสองร้อยสามใช่
มาทานประจำเหรอคะพี่
ประจำค่ะ
เป็นยังไงพี่
อร่อย
รีวิวหน่อยพี่รีวิวหน่อย <chuckles> อร่อยอร่อยนะเออสามกล่อง
อร่อย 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 ของเขาอร่อยจริง
อืม ขอบคุณมากค่ะ ลูกค้าจัดไปสามกล่องเลยค่ะ
สองร้อยสามกล่อง
หลบตรงนี้นิดนึงค่ะ ร้อนมากเลย <chuckles> ร้อนจริงค่ะคุณผู้ชม โอ้
แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บค่ะ
นี่ไงเนี่ย
โอ้โฮ อันนี้ขายเดือนเดียวนะคุณผู้ชม นี่ยังอึ้งแบบยังอึ้งนะคะ ยังยืนขายก็ยังอึ้งไปนะคะ เออ ต่อกันค่ะ
เอาหกสิบร้อยพี่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับพี่
มีหกสิบอันนี้หกสิบแล้วก็จะมีกุ้งพิเศษร้อยหนึ่งครับ
เอาอันนี้กล่องก็ได้
ได้ครับพี่
อันนี้หกสิบค่ะ พ่อค้าจ๋าแม่ค้าจ๋าแล้วถ้ามี เอฟ ซี สนใจมีแบบเปิดแฟรนไชส์ไหมอะคะ ลองลองฝากเบอร์ไหมลองฝากเบอร์ไหม
ก็มีได้ค่ะ
ค่ะขอเบอร์หน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
หกเจ็ดแปดสี่
หกเจ็ดแปดสี่
เพราะว่าตอนนี้ก็มีสาขาสองเป็นน้อง
ค่ะ ที่ อ๋อเขาขายแถวไหนอะคะพี่
เออเขาขายอยู่ป่าโมก
ค่ะ
ก็อย่างวันนี้เขาก็ไปลงตลาดนัดคันหาม
จ้ะ
ก็วัน ไปวันอะไรนะไอ้กล้วยกล้วยอ่ะ
กล้วยกล้วยลพบุรี
กล้วยจะไปวันอังคาร
ไปโมนังคาร
จะเป็นร้านสไตล์เดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับจากร้าน
ใช่ใช่แบบเดียวกันเลย
อ๋อ
เหมือนกันหมดเลย
โอเคค่ะ
เป็นสาขาสอง
อืม แต่ตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะคุณผู้ชมใครที่สนใจเนาะสอบถามพ่อค้าแม่ค้ากันได้เลยนะคะ อ๋อแบบรวมก็ได้ใช่ไหมคะ เท่าไหร่คะพี่รวม
ยังไม่มีเลยพี่
แปดสิบบาทแบบรวมค่ะ
ล้วนกุ้งล้วนแล้วก็กุ้งพิเศษแล้วก็เป็น เอ่อมีมีมีสามอย่างตอนเนี้ย
เคยนับหม้อไหมคะพี่วันนึงกี่หม้อคะ
เป็นพิเศษก็ถึงร้อยหนึ่ง
เคยไหมพี่
น่าจะ ร้อยห้าสิบขึ้นไปครับ
ร้อยห้าสิบหม้อขึ้นไปค่ะโอ้โหกล้ามขึ้นกันเลยค่ะคุณผู้ชม อืมน่ารับประทานมากค่ะ
แบบไหนจ้าสั่งได้ค่ะ
เลือกก่อนจ้า ขายดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นรวมต้องรอแป๊บนึงนะพี่ ตอนนี้จะมีกุ้งมีปลาแล้วก็เป็นพิเศษกุ้งถ้ารวมต้องรอ ปลาล้วน ที่กรอบ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่ตลาดคลองถมอ่างทองค่ะร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะมาอุดหนุนกันได้ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะพี่วันจันทร์
วันจันทร์ไม่ได้ขาย
วันจันทร์ไม่ได้ขายที่ขายที่ท่าเรือครับ
เอา โอ้วันจันทร์ไปท่าเรือนะคุณผู้ชมโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่ค้าพ่อค้ามากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ